กหยีของอาลีกระรนจีอาลีตอนเย็นวันนี้อาลีเข้าสวนบัดนี้อาลีมาสุกเกบลูกหยเมพื่อนมูซามาเก็บลูกหยีเมื่อจะเพื่อนมูซามาเ็บลูกยีมื่อจะเพื่อนม็บลูกยีเด็กน้อยสุขสันเฮฮาปาร์ตี้บุ დ ะบุดะกเ่งเบราบรสุขสุขะปาร์ตี้ได้เก็บลูกหยี membeng Boleh mengutip keranji, mari kongsi bersama. Pleng rang luk ji, ti Berubah rupa keranji yang ada bermacam-macam. Nam prik nam pan, nan aroi Sambal cili, smoothie, jam itu sedap. Luk om luk ji, ta leo tit Gula keranji, makan sudah terlekat hati. กวนเชื่อมนานาเพื่อนจ๋ามาชิมกาเจ้าวซีระเปืบากไงเนี่ยเพืมันดาตังมาราซาที่ร้านอาลีลูกหยีพร้อมขายดีเกดัยอาลีกรันจีส e d i จ j u a l แร่รูปมากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์บ a า y a k p e โ p รเซสซัน b e r m ์มามาจัมโปรดุช่วยกันอุดหนุนทำมาค้าขาย sama tolong menyokong bekerja jual beli junjerai menyokong pendapatan turun ke kampung